ภาพล่าสุด ดอกเตอร์แอนนี่ หาย ยี่สิบ ปีหลังวิวาห์ หนึ่งร้อย ล้าน เชื่อว่าหลายคนยังคงคุ้นชื่อคุ้นหน้าของแอนนี่ ทรัพย์เสริมศรี อดีตนักแสดงพิธีกร วีเจทางช่อง เอ็ม ที วี ไทยแลนด์ และผู้ประกาศข่าวช่อง เจ็ด ที่หายไปจากวงการนานหลายปี ตั้งแต่เข้าพิธีวิวาห์ร้อยล้านกับสามีนักธุรกิจ มีแค่มารายการหรือทำโครงการเพื่อสังคมออกทีวีแค่ไม่กี่ครั้ง ปัจจุบัน แอนนี่ในวัย สี่สิบหก ปี มีลูกสาวคือน้องแองจี้ ภวิลดาวัย สิบเอ็ด ขวบ ซึ่งตอนนี้เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองแล้วส่วนอีกบทบาทคือการเป็นครูสอนภาษาอังกฤษและบัลเล่ให้กับเด็กๆ ต้องบอกเลยว่าสาวคนนี้ยังคงสวยสดใสเหมือนเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเป๊ะ ดอกเตอร์อันธิยาเลิศอัสดมงคล ชื่อเล่นแอนนี่ เกิดเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นนักแสดงพิธีกร วีเจ ทางช่อง เอ็ม ที วี ไทยแลนด์ เคยเป็นผู้ประกาศข่าวคั่นรายการทางช่อง เจ็ด จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รุ่น ยี่สิบแปด ระดับปริญญาบัณฑิตจากคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเอกภาษาอิตาเลียน ต้องบอกเลยว่าในอดีตเธอฮอตมาก สำหรับแอนนี่ ดอกเตอร์อันธิยาเลิศอัสดมงคล หรือแอนนี่ชุติพรทรัพย์เสริมศรี ปัจจุบันอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้วยังคงสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ถึงแม้จะมีลูกแล้วก็ตาม เธอหายห่างจากวงการบันเทิงนานมากไม่มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามเลย แฟนๆคงคิดถึงผลงานของเธอกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเห็นสักครั้งหนึ่ง โดยผลงานละครที่ทำให้แอนนี่เป็นที่รู้จักก็จะมี ด้วยแรงอธิษฐาน ทายาทป๋องแปง นางละคร ลูกตาลอยแก้ว แม่นาคพระโขนง พลอยล้อมเพชร ซึ่งเธอเป็นอดีตนักแสดงพิธีกร วีเจทางช่อง เอ็ม ที วี ไทยแลนด์ เคยเป็นผู้ประกาศคั่นรายการทางช่อง เจ็ด จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่น ยี่สิบแปด นอกจากนี้ยังเป็นเจ้าของนิตยสารแองเจิล และสถาบันสอนภาษา Baby Language Thailand by ดี บี แอล และปัจจุบันก็เป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษเด็ก และสอนบัลเล่เด็ก ด้านชีวิตส่วนตัว คุณพ่อชื่อดอกเตอร์พิลาสพงศ์ คุณแม่ชื่อสุรีพรทรัพย์เสริมศรี แอนนี่สมรสกับสมบัติเลิศอัสดมงคล และมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนชื่อว่าแองเจลิน่าวัย สิบเอ็ด ขวบ โตเป็นสาวแล้วหน้าตาดีเหมือนคุณแม่มากๆเลยทีเดียวค่ะ ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะได้เข้าวงการมีผลงานบ้างหรือเปล่านะเนี่ย เชื่อว่าต้องมีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากแน่นอน ชีวิตแอนนี่ตอนนี้ดูแฮปปี้มากๆเลย หลังจากที่ลาวงการไปแล้ว มีครอบครัวที่อบอุ่นใช้ชีวิตอยู่กับสามีลูกสาว ดีมากจริงๆ งานนี้ก็ทำเอาหลายคนอิจฉากันหนักมาก